สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้เข้ามาชมใหม่นะครับมาเก็บเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับชุดที่สี่นะครับซึ่งเราทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ชุดที่หนึ่ง สอง สามแล้วรอบนี้นะครับจะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานชุดที่สี่นะครับซึ่งผมได้เลี้ยงไว้ในกล่องโฟมนะครับกล่องโฟมรีไซเคิลนะครับที่ใช้แล้วนะครับก็จะมีสแลนเก่านะครับเป็น ที่ปิดนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีในโอ่งด้วยนะครับด้านหลังนี้จะเป็น โอ่งนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็จะเอา เป็นที่เก็บเห็ดนะครับเป็นที่เลี้ยงเห็ดเอาเห็ดไปเรียงไว้ด้านในแล้วก็รดน้ำเลี้ยงดูเขานะครับอันนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับเก็บเก็บไปรับประทานได้สามชุดแล้วชุดนี้เป็นชุดที่สี่นะครับก็ยังให้ผลผลิตมาเรื่อยๆอยู่นะครับในการรดน้ำผมก็รดช่วงเช้านะครับก่อนไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วก็หลังเลิกงานช่วงเย็นเนี่ยครับก็จะมารดน้ำ ให้ความชุ่มชื้นแก่เขาอีกทีหนึ่งนะครับก็ผลผลิตยังออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเห็ด ก้อนหนึ่งนี้นะครับมันสามารถเก็บผลผลิตได้กี่ชุดได้กี่ครั้งนะครับทุกคนครับซึ่งเห็ดนี้นะครับเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับสีดำจะมีความกรอบนุ่มนะครับในการทำอาหารนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเก็บกันนะครับทุกคนนี่ครับเวลาเรามาเก็บเราก็จะ เอาอันนี้ขึ้นนี่ครับทุกคน เห็นเห็ดไหมครับเดี๋ยวจะเอากล้องมาใกล้ๆนะครับเพื่อนๆถึงจะเห็นเห็ด ก็จะห่างๆหน่อยนะครับจะไม่เยอะเหมือนตอนชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับเชื้อเห็ดจะ น้อยลงนะครับก็จะมีเห็ด ออกมาน้อยกว่าชุดแรกๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดชุดที่สี่นะครับทุกคนมันก็จะออกไม่ เยอะเหมือนชุดแรกๆอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับนี่ครับเวลาเราเก็บเราก็ดึง ดึงตรงโคนนะครับก็จะได้ เห็ดมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ นี่ก็น่าจะแก่แล้วนะครับ ดอกไม่ใหญ่มากอันนี้เดี๋ยวให้เขา โตขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะครับทุกคน แล้วค่อยมาเก็บเอามาดูด้านข้างนะครับทุกคนนี่ครับ วัสดุก็เป็นกล่องโฟมนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้เริ่มจะแก่แล้วนะครับแต่ก็พอรับประทานได้อยู่นะครับเราก็จับปากขวดแล้วก็ดึง นี่ครับก็จะได้เห็ดนางฟ้าดูสีซีดไปแล้วนะครับอันนี้เพราะว่าเขาแก่จัดมากเลย นี่ครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้ว ให้มันหมดรุ่นรุ่นนี้ไปนะครับทุกคน นี่ครับ ก็ เวลารดน้ำเราก็รดด้านบนนะครับรดด้านบนรดให้มันไหลนะครับให้ความชื้นกระจายทั่ว ทั้ง ก้อนเห็ดนะครับอันนี้ซื้อมาก้อนละสิบสามบาทนะครับทุกคน ก็เก็บกินได้สี่ชุดนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าเกินราคาแล้วนะครับดีกว่าเราไปซื้อตาม ตลาดนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูในโอ่งกันครับทุกคน โอ้โหเพื่อนๆรอบนี้ในโอ่งนะครับก็ออกเป็น เป็นช่อเลยนะครับเป็นกอมาเลยแต่ว่า บานแก่จัดแล้วนะครับเพราะว่า มีกันไม่เยอะนะครับไม่มีเวลามาเก็บเลย นี่ครับเพื่อนๆ ปึ๊บนี่ครับ ดอกบานสมบูรณ์มากครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ รอบนี้ก็น่าจะเก็บได้ประมาณ สองสาม ขีดอยู่นะครับเอาไปชั่งกิโล คนดูครับมีเห็ดถุงมันแตกนะครับมันเกิดอยู่ข้างบนด้วยนะครับ เราก็ดึงออกครับนี่ครับถุงมันมีรู นะครับถุงมีรูมันก็เลยออกด้านบนด้วย โอ้หล่นลงไปด้านหลังแล้ว อ่านี้ ถุงสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับนี่ถุงสุดท้าย ผลผลิตก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ครับแล้วผลผลิตรอบนี้เราก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนได้ครึ่งตะกร้าเลยนะครับ ถ้าไปชั่งกิโลนะครับก็น่าจะได้ประมาณสามขีดสี่ขีดได้อยู่นะครับเกือบครึ่งกิโลนะครับไปซื้อเขาถุงหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับนี่ครับช่วงนี้ตลาดน่าจะขายที่โลละร้อยกว่าบาทไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่นะครับก็ เป็นเห็ดที่ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ดีประกอบอาหารได้หลายชนิดนะครับสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับก็ ก็เลยนะครับเอามา เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับสำหรับหลายคนที่สนใจ จะทำการ เพาะเลี้ยงเห็ดนะครับก็ไม่ยากเลยครับทุกคนอุปกรณ์เรามีแค่ กล่องโฟมนะครับมีหรือโอ่งก็ได้นะครับแล้วก็ นะครับมีผ้าไม่ใช้สแลนก็ได้นะครับเป็นผ้าเก่าๆผ้าห่มเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็เอามาปิดแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับทุกวันก็จะได้ผลผลิตนะครับไว้รับประทานอย่างนี้ตลอดนะครับจนจะหมดรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นคลิปสั้นๆให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามัน เห็ดหนึ่งก้อนนั้นจะสามารถให้ผลผลิตเราได้มากน้อยแค่ไหนได้กี่ครั้งนะครับตอนนี้รอบที่สี่นะครับทุกคนดูว่า เชื้อเห็ดจะหมดไปที่รุ่นที่เท่าไหร่นะครับครับก็วันนี้นำ ไอเดียนะครับการเลี้ยงเห็ดในกล่องโฟมนะครับมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ฟังนะครับก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับเป็นงานอดิเรก เรา อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ต้องออกไปซื้อเห็ดเองนะครับบางทีเราอยากทานมันหาไม่ได้เราซื้อมา เลี้ยงมาเพาะเองนะครับเราก็จะนอกจากเราได้รับประทานเห็ดสดๆแล้วนะครับเราก็มันก็จะมีความสุขทางใจนะครับที่เราได้ มาชื่นชมผลงานของเราเองนะครับ ในการเลี้ยงเห็ดของเรานะครับว่า ผลผลิตสวยงามแค่ไหนนะครับนี่ครับ ก็นี่แหละนะครับ ถ้า ใครเข้ามาชมแล้วนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ